สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวข้าวต้มมัดนะคะ อันนี้คือไส้กล้วย รีวิวให้ดู เห็นหน้าชัดไหมเอ่ย อร่อยจริงๆเนี่ยอร่อยตรงปกไม่จกตานะจ๊ะ ข้าวต้มมัดมาดาม นี่แกะแล้ว อันนี้ไส้อะไรให้ทาย อ้าวจะกินไส้กล้วยอ่ะ แต่ได้ไส้ถั่วมา แต่ก็โอเคกินได้ กินได้ดูนะคะ เหนียวนุ่มยั่วๆจ้า อร่อย อยากกินใช่ไหม อยากกินต้องสั่งนะคะ ไม้10 บาทค่ะ ที่กินอยู่เนี่ย5 บาท ครึ่งหนึ่ง ไม้ละ10 บาทหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดู คนขับอยากกินแต่ยังไม่ให้กินนะคะ ขับรถไปก่อน ไม้ละ10 บาท อร่อยจริงๆ ไม่โกหกหรอก อันนี้ของเมื่อเช้านะคะ สั่งมาให้ลูกกินค่ะ แต่พอดีมาดามหิวก็เลยขอกินก่อน อร่อยมาก ไส้ถั่ว เดี๋ยวต่อไปจะแกะไส้กล้วย กินระหว่างเดินทางไปรับแนนกับไดนะคะ แนนกับไดเรียนพิเศษอยู่ นี่นะ มาลองไส้กล้วยกัน เย็นแล้วหน้าก็จะโทรมๆนิดนึงนะคะ แต่ไม่เป็นไรเนาะ สวยแบบธรรมชาติค่ะ ธรรมชาติลงโทษ <laughs> ไม่เป็นไร มาดามไม่แคร์ สวยอยู่แล้วเนาะ อ้าว มาแล้วจ้า ไส้กล้วย ไส้กล้วยยั่วๆจ้า เดี๋ยวเอาเปลือกใส่ถุงก่อน เต็มคำนะคะ ไส้กล้วย เหนียว นุ่มหนึบ หวานกำลังดี ไม่หวานมาก สำหรับคนที่ไม่ชอบหวานมากนะคะ ถ้าคนที่ชอบหวานมากต้องเอาไปจิ้มนมค่ะ เพราะว่าตาแดนกับไดอะ เอาจิ้มนม เขาบอกว่ามันไม่หวาน ยั่วๆ อยากกินต้องสั่งนะคะ ไม้ละ 10 บาท คนขับรถสะกิด อยากกิน ใครไม่ถามจะกินเหรอ บอกเปล่า บังกระจกข้างค่ะ อร่อย ยั่วๆ อร่อยมาก คนอะไรขนาดกินข้าวต้มมัดยังสวย ว่าไหม เนาะ วันนี้หน้าสดเลยนะเนี่ย ไม่ได้แต่งหน้าเลย ช่วงนี้ดูแลผิวหน้าคือไม่ค่อยตากแดดนะ มาดามก็เลยดูแบบน่าจะเนียนๆ ขาวๆ ขึ้น แต่ก่อนดำมาก อร่อยจริงๆอะ อยากกินต่อ ถ้าเกิดใครอยากกินนะคะ สั่งได้นะคะ มัดละ 10 บาทเท่านั้น มีไส้กล้วยกับไส้ถั่วนะคะ เดี๋ยวมาดามจะเปิดรับออเดอร์ รีบสั่งกันเข้ามาได้เลยค่ะ วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย